ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยเออคุณสถาปนิกครับคือมันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับสตูดิโอใหม่ของผมเนี่ย
เอ่อ น่าจะใช้เวลาประมาณเดือนครับผม
อืม
เดือนหนึ่งเหรอที่รักคิดว่านานเกิน
ใน
โอ้
ไปไหม
ก็ โอ้ สร้างสตูดิโอแล้วก็พอดีมั้ง
อืมก็ตามนั้นนะครับผมงบก็สิบล้านนะครับก็เดี๋ยวสร้างข้างบ้านเลยก็ได้นะครับ
โอเคครับผมตรงนี้ก็
อืม
เออ
ถอนออกเลยใช่ไหมครับ?
เออตรงนี้เหรอเออเอาสวนดีไหมอ่ะ
เสียดายสวนมากเลย
เออไม่ต้องถอนก็ได้ครับเดี๋ยวสร้างตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวผมค่อยไปซื้อที่เอานะครับ
โอเคครับผม
โอเคเออนั้นก็เจอกันนะผมคุณสถาปนิกโอเค
ใช่ ๆมีที่ว่างอยู่
ครับ
เจอกันครับผม
อาเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยที่รักในที่สุดเราก็ทำงานจนเราแบบมีเงินแบบว่าเออ
เฮ้ย สร้างสตูดิโอสักที
สร้างสตูดิโอ ใช่แล้วช่วง
ในที่สุด
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบบหาเด็กมาทำงานนะใช่ไหมแถวบ้านเราเราก็จะแบบมีคนมาอยู่ด้วยทุกนั้นที่รัก่เราจะได้แบบไม่ต้องกลัวผีกันอีกแล้วใช่ไหม
ใช เออ โอ๊ย มันเกินคำว่ากลัวแล้วมั้งตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ยเมืองนี้ก็น่าเบื่อขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยมีคน
ชินแล้วมั้ง เฮ้ย
มีคนมากดกระดิ่งอะ
อ้าวหรือว่าจะเป็น
จดหมายครับ
อ้าวนึกว่าสถาปนิกคนนั้นสิ
จดหมาย จดหมายจดหมายไปแล้ว
ไปดูกันดีกว่าอ๋อ
ไปเอาเร็ว
แล้ว อืมอาโอเค
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เอออยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ค่ะ
อยู่นี่เอง
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวคุณบุรุษไปรษณีย์คุณไม่เห็นผมหรือไงเนี่ย
ฮัลโหล
เออ
อ๋อ
นี่จดหมายครับ
จดหมายเหรอ
จดหมายอะไรคะเนี่ย
ไอเนี่ยจดหมายจากแม่นี่เหรอเออเออคุณจะยืนฟังทำไมเนี่ยไปได้แล้ว
โอ้ <chuckles>
เออลูกรักมาหาแม่หน่อยได้ไหมแม่อาศัยอยู่ที่ถนนหมากับแมวซอยผู้ใหญ่โต๊ด
ขึ้นสูง ถนนหมากับแมว
แม่ไม่ได้เจอลูกมานานแล้วแม่คิดถึงลูกมากที่รักแม่แกหรือแม่เขากันเนี่ยเขาไม่รู้อ่ะ
เออ นั่นดิ จากแม่แล้วแม่ไหนล่ะ
เอาเป็นว่าแม่แม่
ก็น่าจะแม่แกแหละมั้ง
อ่ะอาจจะเป็นแม่เขาก็ได้นะเออนี่ก็ตอน
เออ แม่เราก็แม่เดียวกันนั่นแหละ เออ
นี่ก็ตอนเช้านี่นะคือถ้าเราแบบว่าไปถึงก็น่าจะเย็นพอดีอ่ะอืมงั้นเรา
อืม งั้นไปเลยไหม?
ไปเลยก็ได้นะไปโอเค
แม่จะได้ไม่ต้องเหงาด้วย ถ้าเราไปเร็ว
ใช่ไป
ๆ ฮึบ ๆ ๆ ๆ ฮึบ ไป
ว่าแต่ถนนหมากับแมวมันอยู่ตรงไหนวะ
เขาจะรู้ไหมเนี่ย แล้วอะไรผู้ใหญ่โต๊ดอะไรนะ
<laughs> เออก็อันนี้
คุ้น ๆ นะ
ซอยเหรอซอยใหม่ได้ไง
เขาไม่รู้
ซอยก็ชื่อ
ชื่อหมู่บ้านหรือเปล่า
น่าจะชื่อชอยชื่อชอยซอยซอยโอ้โห
หมู่บ้านผู้ใหญ่โต๊ด จอย ซอย
เฮ้ยใกล้มืดแล้ว
เฮ้ยไกลจังเนี่ย
โอ้ เราขับมาไกลมากเลยเนี่ยน่าน่าจะซอยนี้นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
นานแล้วนะ ใช่เหรอ?
ใช่นี่โอ้โหใกล้มืดแล้วสินี่ก็บ่ายแล้ว
เออ นั่นสิ
นี่ไง บ้านแม่เราอ่ะใช่
นี่เหรอ? โอ้โฮ เขาไม่ได้มานาน
จอด
เขาจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้โหเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันเขาจำได้ด้วยซ้ำว่าแม่อยู่เคยอยู่ที่นี่อ่ะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอะ โอ้โฮ แล้วบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ แม่อยู่คนเดียวแม่จะเหงาขนาดไหนเนี่ย
โอ้ จะมืดแล้วอ่ะที่รักอะทิ้งแม่นิสัยไม่ดีเลย
แกก็ทิ้งแม่เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้โอ้ก็จริงไป
ไป เข้าไปกันเถอะ แม่จะได้รีบเจอเราที่รักแม่งมีหนังสือติดตูดอยู่
เออ กดกระดิ่งก่อนแล้วกัน
อืม
อืมนั่งรอแม่แล้วกัน
เราไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยอะ จะได้โทรเรียกแม่มา
แม่เดินช้าไงแม่ก็แก่แล้วเราก็ให้แม่เดินมาหน่อย
เออใครมาหาใครมาหา
เออ
เออ เออ สวัสดี
พวกเธอ
เออ
ค่ะแม่
เป็นใครอ่ะฉันไม่รู้จัก
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลูกแม่เองไงจำไม่ได้เหรอ
ออ้าว
อ้าวฟรีโต๊ดกับ
<chuckles>
โฟเกน
เออค่ะ
ใครวะ
ลูกแม่ไงโอ้
อ้าว
what the fuck
แม่
เออไม่
แม่
นี่หนูเอง <chuckles>
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
อ๋อโอเค
โอเคโอเค
โอ้หนูก็นึกว่าแม่ลืมหนูจริงๆสิ
เฮ้ยแล้วพวกเธอ
อ๋อ
ใจ
เป็นใครเอาเข้าบ้านไปฉันออกแล้ว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยไปแกเราขึ้นไปนอนกันดีกว่า
โอเคโอเคเราขึ้นไปนอนกันดีกว่าไป
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
แฮ่ไม่ใช่แล้วไป
เฮ้
โอ้โห
ยไม่ใช่
คือผม
เอ้ยมามานั่ง
อ๋อ
เดินทางมาเหนื่อยมากเลยอ่ะอ๋อนั่ง
กันก่อนมานั่งกันก่อน เอ้ยมานั่งมานั่ง
ใช่บ้านแม่
กันก่อน
กันก่อน
ไกลมากเลยอ่ะคนละหมู่บ้านเลย
ใช่พวกเราอยู่หมู่บ้านนะหมู่บ้านสยองขวัญใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปนั่งไกลจังวะ
ใช่ แล้ว ใช่ใช่
เฮ้ยมันเก้าอี้คนแก่เก้าอี้คน
เออเป็นเก้าอี้ประจำ
อ๋อไอ้คนแก่
แก่
อ๋อ
แม่เสียงเหมือนผู้ชายเลยที่รัก
แม่แก่แล้วไง
เสียงเสียงแหบเสียงแหบเสียงแหบ
อ๋อเสียงแหบโอเคโอเค
เอาเสียงแหบอ๋อ แล้วพ่อไปไหนคะแม่หนูเห็นแค่แม่อยู่คนเดียว
พูดแล้วมันก็เศร้าไม่อยู่แล้วลูกไม่
เศร้าทำไมครับ
เศร้าทำไมคะ
อยู่แล้ว
ไม่อยู่อ๋อคือ
ไปหา
ไม่อยู่แล้วเหรอคะ
หาเมียใหม่
มุก พูดแล้วเศร้า
แม่บอกโยนเชี่ยอะไรมาเนี่ย
เอา เอาไปแล้ว
เออแม่เป็นไรเอะอะไปเอะอะไป
เออแม่เป็นโรคอะไรวะ
อ่ะอะไรเนี่ย
เออแม่เป็นไบโพล่าปะเนี่ยอารมณ์แปรปรวนเหรอ
เอ้ยแล้ว เอ้ยว่าแต่ลูกๆมาทำอะไรกันเนี่ย
ก็มาหาแม่ไงก็แม่ส่งจดหมายมาไง
อ้าว ก็แม่ส่งจดหมายมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยจำไม่ได้
สงสัยแม่จะเป็นอัลไซเมอร์ที่รักอืมเออคือแม่ส่งจดหมายมาไง
เออโอเค แม่หนูหิวมากเลยอ่ะ
เออเอ้างั้นไปหาอะไรกินกัน
แม่มีอะไรให้หนูกินไหม
ไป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 ที่ห้องครัวกัน
โอเคค่ะ
เออแม่เดี๋ยวผมขอไปเดินสำรวจบ้านก่อนดีกว่านะผมไม่ได้มานานแล้วอะแล้วก็ไม่เคยมาด้วย
หิวหิวหิว อ๋องั้นหนูไปกับการแล้วกัน
ได้ได้เลยได้เลย
เขาที่เขาจำได้เขาจำได้ว่าเขาไม่เคยมาที่นี่หืม
โอเคไปแก อ้าวแต่เขาจำได้ว่าเขาเคยมานะ
ก็อาจจะความจำไม่ดีก็ได้จะไปไหนเนี่ย
เอาสำรวจบ้านไง <chuckles>
สำรวจบ้านจะออกนอกบ้านทำไมล่ะโอเคใช่เข้ามาเร็ว
โอเค
อืม
เออ
เฮ้ยนี่ห้องอะไรวะเนี่ย
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
โอ้นี่เป็นห้องน้ำหวาน
โอ้กว้างโอ้โหโคตรกว้างอ่ะอยู่คนเดียวแต่โคตรกว้างเลย
ห้องน้ำคนแก่ไงที่รัก
โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่สวยเลย
มามาเฮ้ย เอามามา
<laughs> ปิดประตูเลยดีกว่า
ดูโอ้โหแล้วทำไมบ้านโคตรกว้างเลย
เฮ้ย เสียงอะไรอะเสียงทำอาหารแน่เลยแน่เสียงทำอาหารแหละมาเออ
เสียงอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อที่รักอยู่ไหน
อยู่ข้างบนไงมาเร็ว
อ้าวเหรอโอ้แล้วไฟไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืม โอ้มีแบบระเบียงด้วยอ่ะ
โอ้ระเบียงโอ้โหระเบียงก็กว้างเหมือนกัน
นี่มาดูวิวได้ ใช่เอาไว้แบบก็คนแก่ไงมันต้องทำกว้างๆเดี๋ยวมันอันตรายเข้าใจปะ
อืม <chuckles> อะไรก็คำก็แก่สองคำก็แก่ถ้าเป็นแม่ก็คงงอนเลยอะ
อ่ะก็แม่เราเป็นคนแก่
ก็จริงแต่แบบไม่ต้องย้ำก็ได้ปะโอ้
โอ นี่โอ้นี่เป็นห้องนอนแม่นะแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าจะนอนกันห้องนี้แหละเพราะว่าแม่น่าจะให้เรานอนห้องนี้
้ เยส เคย ใช่เหรออ๋อนี่ไงมีเตียงสองเตียง
อืม ใช่โอเคแม่น่าจะจัดให้เราแล้วแหละ
โอ้ งั้นเขาจะนอนเตียงกับแม่ส่วนแกมานอนโซฟานะ
หวานไม่ได้เดี๋ยวแม่ก็ไปเดี๋ยวแม่ไปน้อนห้องข้างล่างแหละมา
เย เอาใครมากดกิ่งอะ
กดกิ่งอะไรไม่มี
แต่เขาได้ยิน
มันไปไม่ได้หวานคิดบ้าไปแล้วว่าแต่นี่ห้องอะไรวะเนี่ย
อ้าวไม่รู้อ๋อห้องเก็บของ
ไอ้ลูกลูกอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไป
เออ
ฮะ
เออ
ไม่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 อย่าอย่าเข้าไปมันมันหนูหนูมันมีหนู
อ
อ๋อมันอ๋อโอเคมีอะไร
อ๋อ
ไป
เปล่าเนี่ย
แล้ว
ไปไปไป
คุณแม่
แล้วแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ
นี่นี่นี่ไปไปกินข้าวไปกินข้าวไป
อ๋อโอเคครับ
โอ้
ห้องห้องนั้นอย่ายุ่ง
โอเคโอเค
โอเคค่ะโอ้ยหิว
ห้องนั้นอย่ายุ่ง
เมื่อกี้เสียงแม่ทำกับข้าวเหรอเสียงดังมากเลย
มากเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยปั่นน้ำปั่นน้ำ
อ๋อปั่นน้ำน้ำอะไรเนี่ย
อ๋อถ้าแม่มีหนูทำไมแม่ไม่แบบเรียกคนกำจัดหนูมา
ฟุต อุ้ย
แม่ไม่มีตังค์
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเคค่ะเอ้ยการจะมาวางแก้วน้ำทำไมอย่างนั้น โอ้ยงำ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 
โหแม่แม่ไม่กินด้วยเหรออืมอืมเขาเริ่มอิ่มแล้วนี่ก็เริ่มมืดแล้วเขาเขาง่วงมากเลยอ่ะ
งำ เฮ้ย อิ่มมากเลย
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ ทิ้งเลยแล้วกันทิ้งเลยแล้วทิ้งแล้วเออแม่ครับนั่นผมขอตัวไปนอนก่อนนะผมอิ่มแล้วอ่ะ
อืมทิ้งต่อหน้าแม่
อ่ะเออโอเคโอเคโอเค
โอเคหวานมันเร็ว
โอ้ยฮึบไปไปหนูไปก่อนนะคะแม่ไปค่ะ
จ้าจ้า
ไป
เฮ้ยแม่เรานี่น่ารักจริงๆเลย
กินอิ่มแล้วหนังตาก็ตกง่วง
อ้วนด้วย
ไม่ได้อ้วนเขาเรียกว่าสมสมน้ำสมเนื้อวะอะไรวะ มีน้ำมีนวล
เฮ้ยง่วงจังเลยเฮ้ยก็นอนก่อนนะที่รักเออ
ก็ง่วง อืม
อืมเสียงอะไรอ่ะ ดังมากเลยเปิดประตูอะไรวะเนี่ยใครเปิดประตูอะหวาน
อืม
เอ้า
อืม
ใครอ่ะเออเจอใครไม่รู้อ่ะโจรมันเนี่ย
อะไร ไหนอ่ะ
หวานโจรขึ้นบ้าน
เขายังไม่เห็นใครเลย
เขาเจอโจรขึ้นบ้านเมื่อกี้อ่ะ
เขายังไม่เห็นใครเลยอ่ะ
มาเร็ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
ดึกมากแล้วหวาน
อื
หวาน
ม
แม่อ่ะแม่มาทำอะไรตอนกลางคืนอ่ะ
แม่ไหน
มาเร็วก็เดินมาสิแกอย่ามางัวเงียดิ
เขาเห็นแกยืนอยู่เนี่ย ไม่เขาเห็นแกยืนไหนอ่ะ
เมื่อกี้แม่ไงมาทำอะไรไม่รู้อ่ะ
อืมแม่คงหลับแล้วมั้งดึกขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ไม่เห็นนะ
ก็บ้าแล้วเขาเห็นเต็มสองตาเลย
ก็ไม่เห็นมีใครเลยแม่คงหลับแล้วดึกขนาดเนี้ยเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครเลย
นั่นเขานั่นเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน
เอาเขาไปด้วยเขาอยากล้างหน้ามากเลย
อืมไม่ได้ก็เข้าก่อน
โอ้ย
หวานเข้าก่อนนี่ โอ้ย
เอ้า
เสร็จแล้ว
เอาการได้ไงแม่เอาแม่ออกไปข้างนอกเอาแม่ออกไปข้างนอกอ่ะ
ไหน อะไรอ่ะ
เขาเห็นแม่เดินออกไปข้างนอกแม่ไปไหนอ่ะ
แม่จะไปออกไปไหนเนี่ยดึก
โอ้โคตรดึกแม่จะไปไหนอ่ะ
ๆเอ้าหายไปแล้วอะเราไปนอนดีกว่าหวานไปอย่าไปสนใจเลย
เดี๋ยว เขาไม่น่าตาฝาดนะ
แกตาฝาดแหละไปนอนดีกว่านะอืม
ฝาดก็ได้วะ
อืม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  โอ้ยทำไมไฟในห้องมันมืดจังวะเนี่ยปิดไฟนอนดีกว่า
ง่วงมากเลย เออนั่นดิแม่ไม่จ่ายค่าไฟ
เออ
อืม
อืมเช้าสักทีเมื่อวานเกิดเรื่องบ้าขึ้นกับแม่ก็ไม่รู้สงสัยว่าจะตาฝาดอ่ะ
อืม เออนั่นดิดึกดึกดื่นดื่น
ไปที่รักไปล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า
เอ้ยเราอาจจะง่วงเกินไปก็ได้ที่รักโอเคเขาหิวแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเอ้า
อะไรวะเนี่ยไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
เอ้า แม่แม่
ฮัลโหลแม่
แม่คะ
แม่ครับ
เออเอ้าแม่หลับอ่ะ
เออทำไงดีอ่ะแม่ตายชิบหายแล้วแม่ตาย
ตายแกพูดอะไรไม่ดีแม่เขาแค่หลับเออแม่คะ
หลับเหรอ แม่โอ้หลับหลับลึกซะด้วย
แม่โอ้งั้นปล่อยแม่นอนตรงนี้ก่อนไหม
เข้ามาในห้องก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รักเข้ามาในห้องก่อนเขาว่ามันเริ่มแบบผิดปกติแล้วอะ
เจเขาคิดเหมือนกันเมื่อคืนอ่ะแม่จะเดินออกไปข้างนอกทำไมวะ
เรานึกว่าแบบเราตาฝาดแต่มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
ใช่ก็เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ปกติแม่ต้องมานอนที่ห้องแม่สิ
งั้นเดี๋ยวเขาต้องแบบเขาคิดอะไรออกแล้วเดี๋ยวเขาจะแบบว่าสั่งกล้องวงจรปิดดีปะแล้วก็มาติดดูพฤติกรรมของแม่ไงว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าโอเคนะ
อะไรอ่ะ โอเคโอเคโอเค แม่อาจจะละเมอก็ได้อืมอืม
อืมเอ่อศูนย์สองเจ็ดสี่ห้าหนึ่ง โอเคอืมฮัลโหลครับคุณเอ่อคนส่งพัสดุใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ได้ดิมันมันคือมันคืออะไรวะ
เอ่อ เอ่อผมผมเป็นเป็นร้านค้ากล้อง
คนขายกล้องวงจร
อ๋อ
วงจรปิดครับเอ่อ
อ๋อคือผมจะสั่งกล้องสักห้าตัวนะครับแล้วก็ที่ดูกล้องก็สักสักอันหนึ่งอะครับเอ้ยสักสองครับสักสองสักสองอืม
อ๋อได้ เอาแบบ เอาแบบ เอช ดี หรือ Full เอช ดี ครับ
เอา Ultra เอช ดี แล้วครับ
อ๋อ โอเคครับ
<chuckles>
เอ่อ จะรับ Mem เพิ่มด้วยไหมครับ?
เมมเหรอเมมเมมคืออะไรครับ
Mem ก็คือตัวบันทึกวิดีโอไว้อะครับ
อ๋อตัวบันทึกวิดีโอครับเราต้องบันทึกไหมต้องบันทึกใช่ไหมไม่ต้องนี่นะเออเอาก็ได้
เออใช่ครับ
อืม
ครับเอาเอาเอาดีกว่าครับผม
ครับเอา เอาใช่ไหมครับ เอ่อ ให้ไปส่ง
เอาเอาเผื่อไว้ก็ได้
ให้ให้ไปส่งอ่าส่งเหรอส่งมาส่งเลยก็ได้ครับผมอยู่ซอยอะไรนะ
สะดวกเป็นช่วงบ่ายไหมครับ?
เดี๋ยวเอ่อซอย
ซอยหมากับแมว ซอยผู้ใหญ่โต๊ดเออ
ไม่ผู้ใหญ่โต๊ดบ้านหมากับแมว
หมากับแมวบ้านหมากับแมวใช่ครับ
เออโอ้โหกูจำโคตรยากเลย
โอ้โฮพวกคุณทำอะไรแถวนั้นครับเนี่ย โอ้โฮ
ครับผมนั้นเจอกันครับผมโอเค
เคครับ ได้ครับ ครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ
โอเคครับผม
ค่ะ
จากนั้นเราก็แค่รอของมาส่งอ่ะไปนอนรอดีกว่านะจ๊ะ
นะโอเค
เฮ้ยเมื่อไหร่ของจะมาส่งวะเนี่ยลงไปดูของดีกว่าไป
นานแล้วนะเนี่ย
นานมากเลยเฮ้ย
อืม
แม่ก็ไปแล้วเนี่ย
เออโอ้แม่คงจะหลับที่ห้องตัวเองแล้วแหละเออทำไมมันต้องมานั่งหลับตรงนี้ด้วยวะ
เฮ้ย เฮ้ยของจะมาส่งแล้วแหละอืม อืม
เออที่นี่อยู่ไกลด้วยแหละก็เลยมาช้า
แม่ไปอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ที่ไหนสักที่แหละมั้ง
เออยังไม่มาส่งอีกเหรอเนี่ยช้าจริงๆเลยช้าจริงๆ
อืม
เฮ้ย แล้วแม่อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้แม่ยังโอ้แม่มันนอนหลับอยู่ในห้องนี้นี่เอง
ต้องทำใจแหละ อ๋ออ๋อแปลว่าแม่ตื่นแล้วก็มาหลับตรงนี้สินะ
อืมน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม ขอดูหน้าแม่ชัดๆหน่อยสิผมไม่เห็นเลยแม่ก้มหน้าอย่างเดียวเลย
เฮ้ยให้แกหลับไปเถอะเราไปดูพัสดุดีกว่าว่ามาถึงหรือยังเออเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
โอเคน่าจะใกล้มาถึงแล้วแหละ
เฮ้ยนี่ไงได้ยินเสียงรถด้วย
เฮ้ยได้ยินเสียงรถ
มาถึงแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออนี่ใช่แบบว่า
ใช่คนมาส่งเอ่อกล้องวงจรหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ๆ นี่ครับ
อ๋ออ๋อขอนะครับ
โอ้ โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อาเนี่ย ข ของครบไหมครับ?
เออครบครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
โอเค ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาตามใหม่นะครับ
ครับผม
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย ๆ ผิดๆ
เอ่อใครวะเนี่ยโอ้โห
อ้าว
อ้าว
เอา
พี่การ
อ้าว
เอาเลสมามาได้ไงเนี่ย
เอาเลสนี่
พี่หวาน ผมมาเยี่ยมแม่แล้วเนี่ย
เอา
โอ
ไปนั่นก็นั่นก็ไปเยี่ยมแม่กันดีกว่าแต่ว่าแม่หลับอยู่นะ
้ อืมแต่แม่หลับอยู่นะ
จะกดดิ่งกดกระดิ่งทำไมเนี่ย
เออปิดประตูตัดหน้าพี่ทำไมเนี่ย
มือลั่น มือลั่น มือลั่น
อ๋อเอาปิดประตูทำไมเนี่ยเอาเอาเอา
ไม่ ๆ เดี๋ยวไม่มีมารยาท
เออเอลิสช่วยดูหน่อยดิว่านี่ใช่แม่หรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่แม่เลยอะ
อืมเออใช่ใช่
ดูแก่ขึ้นนะ
แปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
แล้วก็แบบอวบขึ้นด้วย
อ๋อ
ใช่หรอ
อืมดูแปลก
เหรอ
ๆ นิดหนึ่ง ใช่ ๆ
แล้วติดกล้อง
แต่ตอนนั้นพี่จำได้ว่าแม่ตาสีดำแต่ตอนนี้แบบแม่ตาออกแบบ
ติดกล้องดีกว่า อืม
ใช่ๆ
น้ำตาลเข้มๆไงไม่รู้อะ
หรือว่าตาฝ้า
แม่อาจจะใส่เอออาจจะอาจจะใช่
ไม่อาจจะเป็นลูกครึ่งฝรั่งก็ได้
เฮ้ยคิดมากนะคิดมากคิดมาก
ฮะ
เออช่างมันเถอะนะเดี๋ยวติดกล้องเนี่ยซื้อกล้องมาแล้วเดี๋ยวจะติดกล้องดูพฤติกรรมแล้วกัน
โอ้ ดูไฮเทคมากเลย
เฮ้ย
บ้านนี้ไม่เคยมีกล้องมาก่อนเลย
เออนั้นนั้นพี่ไปละเลสแต่พี่ไปติดกล้องก่อนแล้วกันอืมเราควรติดกล้องตรงไหนบ้างวะ
อ่าโอเค เออ ตรงทางเดินไหม
อืม อืมใช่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 แล้วมีอยู่ห้ากล้องอื มห้องนี้เหรอ
ตรงหน้าห้องด้วยหน้าห้องนอนเราด้วย
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้หนึ่งกล้องแล้วกันจึ๊บโอเคเหลืออีกสามกล้องก็มาตรงนี้
อือฮึ เอาให้ครบครบเลย
จึ๊บโอเค
ห้องนอนด้วยห้องนอนในห้องนอน
ในห้องนอนเรา ตรงนี้
อืม
นี่แล้วก็อีกห้องนึงห้องที่แม่ห้ามให้เราเข้าไปอ่ะ
เออทำไมต้องห้ามวะ
เออนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่บอกมีหนูแต่เราไม่ได้กลัวหนูขนาดนั้นซะหน่อย
ไหนอะหนูไม่เห็นมีเลย
นั่นดิ
<coughs> ก็ไม่มีห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ
แม่โกหกปะเนี่ย ใช่ก็มีแค่แบบเก็บของอะไรเงี้ย
อืมแต่โอเค ติด ติดไว้แล้วกันโอเค
เออติดเผื่อไว้
ทีนี้เราก็ทีนี้เราก็สามารถดูกล้องวงจรปิดได้แล้วเว้ยโอเค
เยี่ยมมาก
รอรอตอนกลางคืนดีกว่าเดี๋ยวจะไปแบบว่าดูพฤติกรรมของแม่กันแล้วกันนะ
ดึกๆนู่นแหละกว่าแม่จะเป็นอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่เฮ้ยหวานนี่มันก็มืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลองดูแม่แล้วกันนะ
โอเคโอเค งั้นเขาฝากแกดูด้วยนะ
อืม ได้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 
เขาง่วงแล้วอ่ะ
เฮ้ยแม่นอนอยู่ตรงอันเนี้ยตรงเก้าอี้อ่ะ
ก็แม่ก็ต้องนอนพักอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่แบบนอนอ่ะแบบนอนไปเลยนอนตรงพื้นอ่ะ
อ๋อ
เราจะรอดูว่าแม่จะเดินไปไหนนี่ก็เวลาแบบสิบโมงแล้วทุกคน
อืม ไม่อาจจะละเมอหรือเปล่า
<coughs> เฮ้ยแม่ตื่นแล้วแม่แม่ไปไปจดหนังสือจดทำไมก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวแม่มันตรงชั้นชั้นวางของทำอะไรวะเนี่ยอ๋อแม่เดินออกนอกห้องไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไปดูกล้องสองก่อนกล้องสองอยู่ชั้นสองโอเคไหนแม่นะแม่ยังไม่เดินขึ้นมาเลยเอ้า
อือฮึ แม่คงหาอะไรทำมั้ง
เอ้าแม่ไปไหนกันเนี่ยอ๋อนี่ไงแม่เดินขึ้นมาแล้ว แม่แม่ย่องอ่ะอยู่ดีก็ย่องจะเดินมาห้องเราแล้วอ่ะแม่แม่
แม่กลัวเราตื่นหรือเปล่า
แม่อยู่ตรงบันไดอ๋ออุ้ยแม่เดินห้องเดินเข้าห้องเก็บของเฮ้ยแม่ถือมีดด้วยหวาน
มีดเหรอแม่จะฆ่าหนูหรือเปล่า
ใช่ มันมีห้องรูปภาพอยู่ด้วยมีรูปภาพเอ้ยแม่เดินเข้าไปในรูปภาพเฮ้ย
อืม ได้ด้วยเหรอ
อ๋อมันมีห้องมันมีห้องลับอยู่ไอห้องที่แม่ห้ามเราเข้าไปอ่ะมันมีห้องลับอยู่อ๋อแม่แม่เดินออกมาแล้วอ่ะเราต้องรอแม่หลับเราถึงไปดูห้องนั้นได้
อ๋อ เราจะแอบไปดูกัน
เรามาดูอันนี้เขามาดูกล้องหน้าห้องอยู่รู้สึกแม่ยังไม่ขึ้นมานะโอ้แม่แม่ขึ้นมาแล้วหวานระวังตรงประตู
อืม อุ้ย
ตรงหน้าต่างหวานระวังตรงหน้าต่างเห็นปะ
เขาหลบเขาแอบอยู่อะเขากลัวอุ้ยแกแม่อยู่ตรงนี้
อย่าอย่าอย่ากลัวที่รักไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่ไม่ทำอะไรหรอกที่รักแม่เข้ามาแล้ว
แกแม่เปิดประตูแล้ว
เฮ้ยที่รักแม่เข้าไปแล้วแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ย
แกแม่เออแม่คะแม่มาแม่มาทำอะไรตรงนี้คะ
เฮ้ย เอา
เออแม่แม่วิ่งหนีทำไมอะ
ที่รัก มันอันตรายมากเลย
แกเขากลัวจริงๆนะ
จะต้องรีบเข้าไปในห้องนั้นไปเร็ว
แกเมื่อกี้โอ้โอเคโอเคอย่าให้แม่รู้นะ
โชคดีเข้ามาทันเนี่ยไป
อืมโคตรน่ากลัวเลยดีนะแม่ไม่ถือมีดอ่ะ
ในห้องมันมีอะไรกันแน่วะเนี่ยอยากรู้มากเลย
นั่นสิเดี๋ยวเราต้องรีบปิดประตูเดี๋ยวแม่จะเข้ามา
ปิดประตูด้วยปิดประตู ใช่
รูปตัวนั้นใช่ไหม
ใช่มันเป็นห้องที่สามารถเข้าไปได้
ไม่ โอเคโอเค
เดี๋ยวพร้อมไหมอ่ะมันจะมีอะไรอยู่อ่ะ
ไม่อยากพร้อมเลย
มาห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอเค ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเธอเธอเธอคือใครอ่ะ
เออ
ไหนวะ
โอ้หวัดดีการหวัดดีหวาน
เอ้า
นี่แม่เอง
ฮะ
ฮะ
ฮะแม่เอง
แม่เหรอ
เออเอ้ย
จำแม่ไม่ได้
แม่เหรอ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งขอขอเป็นหนึ่งขอเช็ดที่ตาก่อนเฮ้ยนี่มันแม่นี่แล้วแล้วแล้ว
เหรอ
เอ้า
แล้ว
เอาแล้วเมื่อเมื่อกี้ใครอะ
แล้วเมื่อกี้คือใครอะแม่แม่เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิแม่อะไรเนี่ย
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆแม่ก็มานอนในห้องนี้อ๋อมึนหัวมาก
หรือว่ามัน
เอาแล้ว
มันมันจับตัวแม่มา
หรือว่าน่าจะเป็นตัวปลอมเหรอ
ใช่มันเป็นตัวปลอมแน่นอน
โอ้ยเอาไงอะ
ทำไงดีอะเราต้องพาแม่หนีนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงประตู
แม่ เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมพาไปที่รถนะคุณแม่ต้องเงียบๆเข้าไปนะโอเคปะ
โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอดูกล้องแป๊บนึงว่าแบบ
หนูรู้ว่าแม่เหนื่อยแต่แม่ต้องพยายามเงียบๆไว้นะ
โอเคคุณแม่คุณแม่ตัวปลอมเขาอยู่ห้องห้องนั่งเล่นน่ะไปเราไปกันดีกว่ารู้สึกที่นี่จะปลอดภัยนะ
มาค่ะแม่ค่อยๆมานะคะ
เงียบๆนะเงียบๆคือ
มึนหัวมากเลย
คุณแม่คนนี้เขาค่อนข้างจะโรคจิตอ่ะคุณแม่จอมปลอมอ่ะ
ใช่ใช่
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เขาชอบแบบมาแอบดูพวกหนูตอนแบบ
อืม
นอนอะไรเนี่ย
อุ้ยระวังนะ
เฮ้ย
โอเคทางสะดวกไปเร็ว
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวรถรถของเลสยังจอดอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเขาเปิดประตู
อะไร เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นรถมาเร็วหวาน
เฮ้ยแม่เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว เอากดขึ้นไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย เอามันมาแล้วเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยหนี
เฮ้ย
นายเป็นใครน่ะ
หนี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 
โอเคมาเลยมาเลย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ ในที่สุด เราก็ช่วยแม่มาได้
โอ้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เฮ้อ